ดูถึงบ้านเรียบร้อยนะครับ ก็ นี่คือใบพัดของเขานะครับ นี่คือใบพัดของเขานะครับแล้วก็อันนี้เป็นตูดนะครับ ตูดตะแกรงเนาะนะครับ เป็นตูดเป็นบูชประคองนี่นะครับ บูชประคองไปนู่นเนาะบูชประคองปลายนะครับ แล้วก็ หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็แกนเก่า อันนี้คือแกนเก่าเขานะครับ ยาวไปนู่นเนาะ นู่นนะครับ ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ สแตนเลสนะครับเนาะมาเรามาตัดต่อตรงนี้เป็นเหล็กนะครับ อันนี้เป็นเหล็กนะครับนี่ของเก่านะครับนี่ของใหม่ก็ มันก่อนแล้วก็คอดไปบ้างนะครับ เป็นจุดๆหลายจุดเนาะนะครับ แล้วก็ผมก็เปลี่ยนไปนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น ไอ้เพลานี้นะครับจะอยู่ในนี้นะครับ นี่เป็นบูชไม้นะครับ ให้เพื่อนๆดูนี่เนาะยังไม่ได้ทาจาระบีนะครับ ต้องทาจาระบีก่อนในนี้เนาะนะครับแต่จาระบีอยู่ในนี้เยอะแล้วนะครับในนี้ในรูนี้นะครับ ก็ในนี้19ตัวนะครับ19ตัวตัวละ6นิ้วนะครับ นี่ก็ให้เห็นประมาณนี้นะครับเนี่ยนะครับ ในนี้ก็จะมีจาระบีเต็มไปหมดนะครับ มองไม่ทะลุเนาะติดจาระบีนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะครับ ก็ครบเรียบร้อยนะครับ เพลานี้นะครับ อันนี้นะครับนะครับ ก็ทั้งหมดรวมทั้งค่าแรงด้วยนะครับ ไม่รวมที่ผมมาประกอบของผมเองเนาะนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก 5,500 บาทนะครับ เสร็จทุกชิ้นนะครับ เสร็จทุกชิ้นได้ประมาณนี้นะครับ แกน ในนี้มีบูช19 ตัวนะครับ ผมจะใส่แกนนี้ก่อนเนาะนะครับ ก็ ใส่แกนก่อนเลยนะครับ จะเสียบลงไปในนี้นะครับ ยาวจนไปถึง ก็นี่นะครับ พอเสียบมาแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับผมก็จะ เสียบ ท่อนเพลาอันนี้นะครับ เข้าไปจากทางนี้นะครับ ขึ้นไปด้านข้างบนนู้นนะครับ นี่คือ บูชไม้ที่เปลี่ยนมาแล้วนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในก็เห็นจาระบีนิดๆนี่เนาะนะครับ ก็ข้างบนก็เป็น หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ ประกอบเข้าไปแล้วมันก็ดูไม่รู้เรื่องเนาะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นตัด ผ้าหรือถุงยางหรือรองเท้าใส่เข้าไปนะครับ อันนี้วิธีอาจารบีนะครับ ผมยังไม่ได้จะรูเดี๋ยวจะเจาะรูก่อนนะครับสองรูนี้เนาะนะครับ แล้วก็ นี่นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ผมจะเสียบแกนเพลาตั้งแต่ฝั่งนู้นนะครับมาฝั่งนี้นะครับ มานะครับ ผมก็จะใส่แกนเพลานะครับ ใส่แกนเพลาเลยนะครับก็แกนเพลานี่ก็จะ ใส่ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า คนเดียวมันอาจจะตะกุกตะกักนะครับแต่เสียบไปแล้วสักเมตร2 เมตรก็จะ สุบเข้าไปได้เลยนะครับ ก็คือ แกนเพลานี่อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ข้างในนี้ก็จะระบีใส่ไปแล้วนะครับ ก็เข้าแบบนี้แล้วก็ จะเสียบได้ไปเรื่อยๆนะครับ จะฝืดบ้างนะครับ หมุนๆ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมทาจระบีก่อนเนาะ บางทีมันก็ฝืดนะครับ จะจระบีทานะครับ นี่จระบีเดี๋ยวผมจะชักออกมาใหม่นะครับสักเม็ดแล้วก็ เอาจระบีลูดนะครับ คือนี่คือการซ่อมท่อหรือซ่อมเครื่องมือนะครับ ก็มันไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ ก็ถ้าเข้าใจเนาะนะครับก็ประกอบเครื่องยนต์ยากคนนี้นะครับ หลายๆท่านก็ประกอบกันได้เนาะแต่ว่าท่อสูบน้ำนี่มัน ไม่ได้ประกอบยากนะครับมันเป็นของ ง่ายๆนะครับแต่ว่า มันคนเดียวก็ต้องลำบากนิดนึงนะครับ เนาะชักมาก่อนนะครับ นะครับ บางทีมันฝืดนะครับใช้จระบีทาก่อนเนาะเพราะว่า ผมไม่เน้นจระบีนะครับผมเน้น บูชไม้เยอะนะครับในกระบอกนี่นะครับ จระบีนี่ก็มีบ้างนะครับแต่ว่า ผมจะใส่ บูชไม้เยอะนะครับ ทีนี้ก็จะค่อยๆหมุนเข้าไปนะครับ ทีละ เม็ดก่อนเนาะนะครับ ครับจระบีไปปิ้นอยู่ปลายนู่นนะครับ ก็นี่นะครับจระบีออกมาเป็นเส้นแบบนี้นี่เนาะ เราจะเห็นเนาะนะครับก็คือ เอามาใส่กระป๋องคืนนะครับนี่เนาะ แล้วก็จะไปลองใหม่นะครับ ใส่กระป๋องคืนแล้วผมก็จะเอา ไอ้ฝาปิดจระบีไปลองใหม่นะครับ เพราะจระบีนี่ก็ใส่ไปเยอะนะครับ จระบีก็จะมาออกตรงนี้เนาะออกที่ปลายนี่นะครับ จะเอา จระบีมาทาที่แกนนี่ต่อนะครับ ก็ทุกท่านถ้าเกิดซ่อมเองหรือว่า ท่านอยู่ภาคอีสานหรือว่าอยู่ภาคเหนือก็แล้วแต่นะครับถ้าซื้อท่อซิ่งพวกนี้ไปนะครับเวลาซ่อมแซมนะครับอย่าซื้อจระบีที่ใส่ลูกปืนล้อใส่นะครับ มันคนละอย่างกันนะครับ จระบีพวกนี้มันเป็นจระบีอยู่กับน้ำโดยตรงนะครับจระบีลูกปืนล้อนี่ต่างหากนะครับ ไม่รวมถึงจระบีสังเคราะห์แท้นะครับ ลูกปืนที่ท่านเป็นลูกปืนล้อนี่อาจจะใส่ลูกปืนอาจจะใส่จระบีสังเคราะห์แท้ได้นะครับของอเมริกาเนาะแต่ว่า บูชไม้พวกนี้ ไม่จำเป็นต้องใช้จระบีอย่างดีนะครับ ก็ จระบีพวกนี้จะอยู่กับน้ำนะครับ เขาจะทนอยู่กับน้ำนะครับ ไม่เหมือนจระบีลูกปืนร้อนนะครับคนละอย่างกันนะครับ ก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับ กับมันจะไปเค้นออกนู่นนะครับ ก็เข้าได้อยู่ครับแต่ฝืดนะครับ ดูเนาะ ที่ฝืดนี่ฝืดจระบีนะครับ นี่คือ นี่ครั้งที่2แล้วนะครับ ให้ FC ดูจระบีเนี่ยนะครับ มันจะไปเข็นจระบีออกไปนะครับ หนักนี่คือหนักจระบีนะครับ เพราะว่าช่างเขาใส่จระบีไปใน แกนนี่เต็มก็ผมจะเอาฝานี่ไปใส่เหมือนเดิมนะครับไปลองจระบีไว้เหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆเข็นเข้าไปนะครับ หมุนแล้วเข็นเข้าไปนะครับ หนักตึงนะครับหนักจระบีนะครับ หนักนะครับ นี่ครับ จระบีก็จะไปออกปลายนู่นนะครับ โผล่แล้วนะครับ นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะ ใช้น้ำมันล้าง แกนอันนี้เห็นไหมนี่นะครับ แกนตัวนี้เนาะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำมันเบนซินล้างก่อนนะครับมัน มีฝุ่นมีทรายแล้วมีเศษไม้นะครับก็ ใบพัดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็คือผมดันเข้าไปประมาณนี้นะครับ อย่าเข้าได้อีกหน่อยนะครับเนาะนี่เป็นเกลียวที่ผมเอาเป็นโซล่าล้างนะครับเนาะใช้โซล่าล้างไปแล้วนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ก็นี่นะครับจระบีปิ้นออกมาเนาะจระบีไม่มีทางไปก็มาออกนี่นะครับเพราะข้างในกระบอกนี่เป็นบูชไม้อยู่กับจระบีทั้งหมดนะครับนี่คือจระบีนะครับนี่เนาะยาวมานี่เนาะนี่จระบีงั้นนะครับจระบีออกมาประมาณนี้นี่นะครับ แล้วก็ หน้าแปลนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเนาะนี่ อย่างนี้นะครับ เป็นข้อต่อเนาะ แล้ว ตรงนี้ก็เป็นหน้าแปลนใส่เข้าไปแล้วก็เจาะรูนะครับ อย่าให้ดูเนาะนะครับ นี่คือรูสองรูรูสองรูก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่ตรงนี้สองรูนี้นะครับ แล้วก็ในนี้เป็นลูกปืนสองตับนะครับตับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับลูกปืนตุ๊กตานะครับเนาะ ตับหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ ประคองปลายเนาะนะครับ ก็ลูกปืน2ตับนะครับ มาถึงนะครับก็ ผมเสียบเพลามาแล้วเนาะนะครับก็มาเอา ยอยสองข้างใส่แล้วก็จะมาเจาะรูตรงนี้นะครับเพื่อคล้ายๆกับลิ่มนะครับแต่ว่าใช้น็อตจี้เข้าไปนะครับก็วัดเรียบร้อยแล้วก็ถอดมาเดี๋ยวมาเจาะรูใส่หน้าแปลนกับอันนี้กันนะครับ มาดูนะครับก็เรียบร้อยนะครับผมก็เจาะ น็อตตัวนี้นะครับ เจาะไปในแกนเพลาเนาะเพื่อล็อกน็อตตัวนี้2ตัวเรียบร้อยใส่หน้าแปลนใส่เพลาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแต่ล็อกตัวนี้นะครับ ล็อกตัวนี้ผมจะไปใส่ที่ กับตัวนี้นะครับ ผมจะไปดูที่ ตูดก่อนนะครับใบพัดกับตูดท่อก่อนนะครับ นะครับก็จะมาดูตัวนี้ก่อนนะครับว่ามันเข้าได้สนิทไหมแล้วก็มันสีมันชิดอะไรไหมนะครับก็ ด้านแกนเพลานู้นผมล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับต่อมาก็จะมา ล็อกน็อตตัวนี้นะครับ น็อต เบอร์17ข้างในนี่นะครับ2 3ตัวนะครับ3ตัวเนาะเหลือไว้ตัวหนึ่งไม่ล็อกก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มาเป็นแกนเพลาแบบนี้นะครับก็จะ เรียบร้อยนะครับผมก็จะใส่ใบพัดนะครับ ต่อมาก็เป็น ขั้นตอนของ ใบพัดอันนี้นะครับเนี่ยนะครับ นี่เนาะประมาณนี้นะครับ รูดเข้าไปนะครับ จะเอาเหล็กไปขัด ยอดกากบาทนะครับ ก็จะ ขันแน่นนะครับจริงๆประแจมันจับตรงนี้นะครับแต่ว่าผมไม่มีประแจผมจะใช้ มือขันเอาก่อนนะครับ จะประมาณนี้นะครับ มันก็แค่แน่นนะครับ ของเก่านี่ผมเอาไม่ออกนะครับผมเอาไปให้โรงกลึงเขา เอาแก๊สเป่าแล้วเอาน้ำใส่แล้วก็หลุดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลองหมุนดูนะครับ อาจจะมีเสียงบ้างนิดๆนะครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับก็ ต่อไปก็จะใส่ตะแกรงพอดีนะครับ เดี๋ยวจะบีออกมาก่อนนะครับ นะก็ประมาณนี้ก็ ขันน็อตดูนะครับ ขันน็อตดูก็ผมก็จะไปล็อกตุ๊กตา ลูกปืนตุ๊กตาต่อนะครับ ก็จะ ขันน็อตนะครับ จะใช้บล็อก ไฟฟ้านะครับ ขันตรงข้ามก่อนเนาะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ก็ต่อไปก็จะไปตั้งตุ๊กตาเพลากลางนะครับ ไปตั้งให้มันตรงกลางหรือว่าให้มันตรงนะครับ ไปต่อเลยเนาะ ตั้ง ลูกปืนตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น ลูกปืนสลิปนะครับสลิปเหมือน เพลาล้อนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับก็น็อตก็น่าจะเหมือนกันก็คล้ายๆกันทุกอย่างเนาะนะครับก็ เนี่ยนะครับจะมีตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับอันนี้เขาเรียกว่าเป็นลูกปืน paper หรือว่าลูกปืนสลิปนะครับ อันนี้ตับจะแพงกว่า ตับเนี้ย2 เท่านะครับ อันนี้ก็จะจี้ด้วยน็อต หกเหลี่ยมทางในนี้2ตัวนะครับ ที่เหลือก็จะไม่มีอะไรแล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เหลือแค่นี้เนาะนะครับ ก็จะมาขันน็อตตัวนี้นะครับ เพื่อยึดนะครับเป็นตัวสุดท้าย นะครับ สรุปเลยนะครับก็ เรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นยึด เหมือนกับเป็นลิ่มนะครับแต่ว่าของเก่าเขาใช้มาเนาะก็ช่างเขาใช้มาสมัยก่อนก็เป็น น็อตจี้2ตัวนะครับคล้ายๆลิ่มนะครับก็ ขันเรียบร้อยนะครับลูกปืนสลิปตัวนี้ก็ขันเรียบร้อยนะครับ ขันเรียบร้อยนะครับเก็บงานหมดนะครับทุกอย่างอันนี้ใส่ของอัดจระบีไปด้วยเนาะเผื่อจะได้อัดนะครับ ก็ มาสรุปงานเลยนะครับนี่คือใบพัดนะครับ อ่ะก็คือใส่เรียบร้อยขันน็อตแน่นเรียบร้อยบูชไม้ อ่ะนี่นะครับ ทุกอย่างครบเรียบร้อยหมดนะครับ ก็รวมทั้งหมดนะครับ ตั้งแต่แกนสแตนเลสตรงนี้นะครับ มาตัดต่ออยู่ตรงนี้มาเป็นแกนเหล็ก แกนเหล็กก็ ขึ้นมาถึงอันนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็บูชไม้ อยู่ในกระบอกนี้นะครับ19ตัวเนาะแล้วก็ บูชไม้อยู่ปลายสุดนะครับ อยู่ปลายสุดนี่อีก3ตัวครึ่งกับ4ตัวประมาณนี้นะครับอยู่ในกระบอกอันนี้เนี่ยเนาะนะครับแล้วก็ ค่าแรง 2,000 นะครับค่าแรงก็ที่โรงกลึงก็คิด 2,000 นะครับค่ากลึงแล้วก็ค่าใส่บูทมาในนี้แล้วก็ ก่อนจะใส่ก็ต้องทะลวงออกด้วยนะครับใช้สว่านเจาะออกนะครับไม่ได้ใช้ไฟเผานะครับอันนี้เนาะนะครับแล้วก็ แป๊บอันนี้นะครับ 1,100 นะครับ เหล็กเผาขาวญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ 1,100 นะครับแล้วก็ ไอท่อนเป็นสแตนเลสสั้นๆนะครับท่อนนี้นะครับสักเมตรสี่สักเมตร60เซนตรงนี้เนี่ยนะครับที่กลึงแล้วเป็นเกลียวนิ้วนึงเนี่ยนะครับตรงนี้เนาะ 1,300นะครับ 1,300 เมตรเศษๆนะครับก็ ทั้งหมดเบ็ดเสร็จก็ประมาณ 5,000 นะครับ 5,500 นะครับ 5,500 นี่ ก็ถ้าบวกค่ารถที่วิ่งไปซื้อของด้วยก็ตีซะ 6,000 นะครับนี่คือ ซ่อมแซมเครื่องมือครั้งหนึ่งครั้งใหญ่นะครับคือเปลี่ยนแกนเพลาอันนี้ก็ถือว่าครั้งใหญ่นะครับนี่นะครับ อ่ะนะครับเปลี่ยนแกนเพลาอันนี้เนาะก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับเครื่องมือที่ใช้อยู่นะครับ การบำรุงรักษานี่ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่า แม้ผมจะเป็นช่างเองก็แล้วแต่นะครับแต่บางอย่างก็ทำเองไม่ได้นะครับ ประกอบเครื่องยนต์นี่ยากกว่านี้เยอะนะครับแต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะครับบางอย่างเราก็ทำไม่ได้เนาะนะครับบางอย่างเราก็ยังไม่เข้าใจนะครับถ้าเขาทำมาแล้วเราเห็นเขาทำเนี่ยเราอาจจะทำได้นะครับคือถอดออกไปเขาทำเนี่ยได้นะครับ อ่ะก็จบพรุ่งนี้ก็ผมจะคว่ำกุ้งกำกามต่อเลยนะครับ